การร้อยด้ายของจักรรุ่น A แปดสิบ นะคะ เริ่มจากนะคะ ด้ายตรงนี้นะคะ เราจะเอาตัวแง่งๆเนี้ยเข้าไปข้างในเนาะ เอามนๆอยู่ข้างนอก เปิดตรงนี้มาก่อน ใส่เข้าไปแบบนี้ นะคะ แล้วก็เอาตัวก้านอันนี้ปิด นะ อันนี้คือการกรอกระสวยนะคะ นุ้ยสอนนุ้ยสอนการกรอกระสวยก่อนนะคะ หนึ่งนะคะ เข้าไปตรงนี้ สอง ตรงนี้ และสาม ตรงนี้ช้าๆนะคะ โค้งมาแบบนี้ ถ้างงให้ดูตรงเส้นประของเขานะคะ หนึ่ง สอง สาม คือการกรอกระสวย นะคะ พอดึงได้บานแบบนี้ปุ๊บนะคะ หางด้ายนะคะ ร้อยจากข้างในออกไปข้างนอกนะคะ จะมีรูเล็กๆที่กระสวยใส่เข้าไปแบบนี้ นะคะ หางด้ายสอดข้างในออกไปข้างนอกเนาะ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บก็เอามาใส่ กดลงไปนะคะ จับหางด้ายแน่นแต่ไม่ตึงนะคะ จับแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ผลักมา ปึ๊บ แบบนี้นะคะ แล้วก็เหยียบ นะ ยังไม่ปล่อยนะคะ จับได้แน่นแต่ไม่ตึง เหยียบปึ๊บ ได้เข้าไปแล้ว นะ พอเห็นว่าได้เข้าไปในกระสวยแล้วนะคะ หางด้ายตรงนี้ให้เราตัดชิดเลย นะคะ แล้วก็ เหยียบได้เลย นะคะ การเหยียบตรงนี้ขึ้นอยู่กับเรานะคะ ว่าเราต้องการใช้มากใช้น้อยแค่ไหน โอเค สมมุติว่านุ้ยใช้เท่านี้นะคะ เสร็จปุ๊บ นะคะ ตัดตรงนี้เลย นะคะ พากลับมานะคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูการ ใส่กระสวยด้านล่างนะคะ กระสวยด้านล่างอยู่ตรงนี้ สไลด์ตรงนี้ลงมาก่อน นะคะ เอาออกมาเนาะ หางด้ายอย่างที่นุ้ยบอก หางด้ายอยู่ทางซ้ายมือด้านบนนะคะ ซ้ายมือด้านบนนะคะ วางลงไป ปึ๊บ นะคะ เอานิ้วชี้จิ้มไว้ก่อนเนาะ ไม่ให้กระสวยมันวิ่งตาม นะคะ เอาด้ายลงมาตามลูกศรแบบนี้ ลงไปนะคะ วนขึ้นไปตามลูกศรเลย วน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 มาถึงตรงนี้ นะคะ แล้วก็จะมีใบมีดตรงนี้ตัด โอเคนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ เสร็จปุ๊บ ก็ปิดเพจตรงนี้ได้เลย นะคะ พอได้ด้านบน กอกระสวยเสร็จแล้ว การร้อยด้ายด้านบนนะคะ ดึงด้ายออกมาก่อน ตั้งต้นใหม่ นะคะ ถ้าเราดึงไปเลยแล้วกลัวด้ายวิ่งตามก็ใช้ มือขวาจับไว้ก่อนนะคะ มือซ้ายเป็นคนจูงด้ายมานะคะ หนึ่งมาแล้ว สอง นะคะ สองลงมา ลงมานะคะ สาม เนาะ ยูเทิร์นขึ้นไปนะคะ สาม ตรงนี้สำคัญนะคะ สี่ เนาะ บางครั้งหาไม่เจอ คือมันจะต้องเข้าไปในคันกระตุกด้ายนะคะ เห็นไหมเอ่ยเนาะ จะต้องโค้งเข้าไป โค้งเข้าไปเนาะ ให้มันอยู่ที่คันกระตุกได้ เดี๋ยวนุ้ยจะจับเห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นสิ่งที่มันขยับไหมคะ แบบนี้นะ แสดงว่าเข้าแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราใส่ได้ไม่เข้า ตรงเนี้ยก็สำคัญนะคะ จะทำให้จักรมีปัญหาตอนเย็บ เนาะ อ่ะ โอเค สี่ไปแล้วนะคะ ห้า ห้า แล้วก็มาหก นะ ใส่ตรงนี้เข้าไป นะคะ หกปุ๊บ เจ็ด จะสนเข็มแล้วนะ มางี้ เจ็ด โอเค ทีนี้ปุ๊บนะคะ กดปุ่มนี้ ด้านข้างอยู่เนาะ กดมา นะคะ นี่ เข็มได้เข้าไปในเข็มแล้ว โอเคไหมคะ เสร็จปุ๊บ มันจะเป็นห่วงๆตรงนี้ เราจะไม่ดึงทางด้านหน้านะ เราจะไปดึงทางด้านหลัง นะ ค่อยๆใช้มือดึง โอเค นี่นะคะ แล้วก็เอาด้ายไปใต้ตีนผี เสร็จการตั้งจักร ค่ะ